สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ในเกมของ อะไรวะ
Murder
ไอ้เหี้ยตัวอะไรอะ Murder Mine นะครับวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนอีกแล้ว3 คนนะครับไป เล่นกันเถอะ
ไปกันเถอะ
อันนี้
มึงดูซ้ายบนดิโยมอม
เฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยอันนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนอันเนี้ย Resident Evil ภาคสี่อ่ะ
จริงเหรอใครถามว่า
มึงใครเนี่ยตัวมืดชิบหาย
เอ้ยเกณฑ์
เอาเฮ้ย
อ๋อโอเค
กูแม่งมองหน้ามึงไม่รู้ว่าใครนะ
เราต้องหากุญแจ
ตอนนี้พวกเราเหมือนอยู่ในหมู่บ้านนะ
เฮ้ยน่ากลัวอะ
กด วิ่งไม่ได้มันกดวิ่งไม่ได้แปลว่ามันไม่มีผีใช่ไหม
มันเหมือนไม่ใช่
ตลอก
Roblox อ่ะเกมเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่งเดินตัวแข็งๆก็ Roblox อะ
เฮ้ย กูเจอกุญแจละโอเค
เฮ้ย
ดีเจดอนซ่ายัดเป็ดในพบกุญแจ
มัน เนี่ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แบบกุญแจมันดูยากอ่ะมันเรืองแสงอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นกุญแจดิ
โอ้ยทำไมหน้าพวกมึงแม่งอยู่หลอนจังวะไอ้เหี้ย หน้าคนอยู่
มึงแม่งไม่ต่างอะไรไม่ต่างอ่ะ เอามึงเห็นหน้ากูเป็นตัวผู้หญิงวะผู้ชาย
สวัสดี ผู้หญิงผู้หญิงโอ้ย
พวกมึงแม่งชายฉกรรจ์สองตัวอยู่
อะไรบ้านแม่งมันมีอย่างนี้ด้วย ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์
เกินไปไหม
ไม่เกินไปถือว่าแบบนี้ทำดีนะครับทำไมกูเดินเข้าไปแม่งตายคนเดียววะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า
ไอ้ที่มึงไม่เคยดู
ไหน
Squid Game หรอ
เดี๋ยวไปทางไหนอะ
มันไม้
นี่ทางนี้
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูเดินไปทางนู้นแม่งตกตายง่อย
มึงดูมาอีกแผ่นหนึ่งหายมึงรู้
ไม่เว้ยมันไม้เว้ย
แล้วมันของใคร
ไอ้ดอน
มึงอยู่นะมึงอยู่กดนะเดี๋ยวกูบอก
อะไรอ่ะ
แล้วยังไงวะอ่าฮะ
แล้วก็ซ้ายสีแดง
สีแดงแล้วก็
แล้วก็ขวาสีเขียว
ขวาสีเขียวแล้วก็
ขวาสีเขียว
ไอ้เหี้ยเขาเป็นงานอ่ะ
สีเขียวแล้วก็เอานี่ไง
ซ้ายสีแดง
เยส
ได้แล้ว
หน้าแม่ง
แล้วไงต่อวะ
ก็เหมือน
กู จะตลกหน้าแม่ง
ประตูมันเปิด
หน้ามึงไม่ต่างกันไหน
เฮ้ย แม่งไม้แผ่นไหนวะ
นี่แผ่นนี้
แบบนี้แบบนี้นี่เออ
มันเช็คได้เว้ยมันเช็คได้
อุ้ยแม่งมีการมองขาตัวเองได้ด้วยเว้ยเข้าไปเลย
นี่
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ใส่หมดเลยโอ้ตอนนี้โอ้ว้าว
แม่ง เอาโอเคแล้วก็เปิดไปต่อเลย
ตอแหลชิบหาย
มีเรื่อยด้วย
เฮ้ย
ลิฟต์กำลังติดอยู่
อืม
มันเปิดไฟไม่ได้ปกติเกมผีต้องมีไฟไหมอ่ะ
เราก็ต้องเอาชิ้นส่วนออกครับ
อ๋อลิฟต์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 โอ้โหลิฟต์แม่งสนิม
อ๋อ
ก็ลิฟต์ก็จะมาครับเราก็นี่เข้าไปเลย
เต็มเลย
อธิบายให้กูด้วย
อ๋อว้าวว้าวว้าวตอนนี้อุ้ยเยสอุ้ยที่ไหนเนี่ย
อ๋อจบแล้วเหรอ
เหมือนอ๋อเฮ้ย ใครโดนลากอ่ะ
มันบรรยากาศมันน่ากลัวจัง
เห็นภาพแม่งก็น่ากลัวแล้ว
ตัวมึงแมงกู
พี่ใส่หมวก ใส่หมวก
ไอ้เหี้ยนี่ตัวมึงดูหน้าไอ้ดอนเนี่ย
โอ้ หน้าแบบโคตรแบบ ไอ้เหี้ยแม่งเอามาแปะหน้าโคตรเหี้ยเลย
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไม่ทันขึ้นไปเลย
อ้าวเย็ด เฮ้ยกูขึ้นไงอ่ะ
เอ้ามันใช้ไว้พังเหรอ
เออน่าจะใช่
เขาวงกตอีกแล้วเฮ้ยสวย
เฮ้ยมีค้อน เหมือนทางนี้จะปิดว่ะแล้วไอ้เหี้ยไปไงวะจริงๆพวกเราถ้าเป็นชีวิตจริงก็มุดเข้าไปก็จบเลยไอ้เหี้ย
ไม่จริงๆกูไม่เข้ามาแต่แรกหรอก
อ้าวเออก็จริงนะทางนี้ทางไหนอะ
อันนี้ทาง
นั่นนี่ทางเก่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีรีเวอร์อะคันนี้
ไม่อันนี้ทางใหม่ นี่เอาไปลอกอันนี้เปล่าเปิดไอ้เหี้ยไข่เหี้ยนี่
เออฉลาดไอ้เหี้ยหัดคิด
ไหนอุ้ย
เนี่ย
ใช่เหรอ
เออไอ้จริงด้วย
เฮ้ยจริงด้วยไอ้เหี้ย
มึงดูแต่
<laughs> อยู่ดีไข่โค้งแม่งลอย
โคตรช้าเลย
<laughs> โคตรสมจริง
อ้าว อีกอันนึงอีกอันนึง
โคตรช้าเลยดูดิ
กดอยู่
ว่าถ้าผีมาไล่หลังตายหมดเลย
เฮ้ย
มีแต่ฆาตกร
ปวดจัง
มันมีซ้ายขวาหน้าหลัง
อ้อ
เฮ้ยเบียวอะไรมึง
กล่องอะไรเนี่ย
สวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
เปิดได้มันระเบิด
<laughs> ตกใจหมดเลย
ไม่ใช่
เฮ้ย
มันคือศพ
วิ่งได้ไหมฮัลโหลวิ่งได้เนี่ยสปินอยู่เอเนจีอยู่ด้านขวา
เออ อ้าว ทำไมอยู่ดีวิ่งได้มั้ง
มันคือศพไอ้เหี้ย
ใครอ่ะ
มัน
ไอ้เชี่ยแม่ง
เอ้า
คือศพ
ไม่รู้อ่ะอยู่ดีมันมามันเหมือนกับว่าอยู่ดีรถไฟแม่งเลื่อนศพมามันจะมีอะไรบางอย่างตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยอะไร
ระเบิดกูวิ่งกูได้ระเบิดแล้วกูวิ่งกูได้ระเบิด
ได้เจอกับระเบิด
เดินทำไมเอาไว้ทำเหี้ยอะไร
<laughs> ไม่รู้อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกรรมกรอยู่ไหน
ไม่ มีอะไรแต่เหมือนจะต้องระเบิดตรงนี้เนี่ยไอ้คอยเนี่ย
เออทำไงเสียบตรงไหน
ก็
เสียบ
ยัดไปอ่ะ
ที่ตูดมึงก็ได้นะ
<laughs>
ตูนระเบิด
กด control มีการนั่ง
กด E แล้วไงต่อ
กด control แล้วไงต่อ
มึงนั่งเฉยๆเดี๋ยว
ไม่นั่งทำเฮีย
มึงนั่งเฉยๆมึงขยับไม่ได้
นั่งชิวชิบหายเพื่ออะไรไม่รู้
เพื่อ กูระเบิดไม่เป็นอ่ะระเบิดไง
แบบนั่งขี้นี่
มันต้องเก็บให้ครบ3อันเปล่า
อ๋อ
เสียงอะไรอ๋อเป็นไร
ปิดบล็อกให้กูฟังอี
<laughs> ไปไงอ่ะ
นี่ต้องย่องนี่แต่ขยับไม่ได้นะแต่ว่า
เห็น
จะไปไงล่ะไอ้เหี้ย
ขวาชิบหายมึงให้กูย่องแต่ขยับไม่ได้
ขวาหรือซ้ายดีเฮ้ย
นี่กล่องด้านซ้ายนี่มึงเข้ามากล่องด้านซ้ายมึงเจอระเบิดมึงเห็นระเบิดนี่ไหมเสียงอะไรอ่ะมึงได้ยินเสียงระเบิดมาตะกี้นี่
ต้องวิ่ง
ไม่ได้ยินอ่ะเฮ้ย
เพื่อ
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยกูเจอเดินมาไหม
สวัสดีครับ
เอ้า
เออน่าจะต้องหาสามอันน่ะ
กูเจออีกอันนึงละโอเคครบละ
สวย
แล้วก็เอ้ยกลับไป
ไประเบิดไประเบิดตรงนั้นอ่ะ
ต้องไปตายแล้ว
เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 นี่ตรงนี้ไหมตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
วิ่งไวมากวิ่งไวมาก ทางเก่าๆเรายังไม่ไปหาเลย
นี่ตรงนี้ไหมเหรอ ดอนนี่ไหม
วิ่งแบบรีทูนวิ่งแบบเอ้า
ดู ตรงนี้ไหมกดตรงเนี้ย ใช่ไหม
ไม่ได้อ่ะมันบอกว่าไม่มีอะไรให้มาระเบิดเล่นอย่าวิ่งมาในความมืดน่ากลัวใช่ไหม
ไม่เมดเลย
ไม้เม็ดเน็ต
ไฟฉายก็ไม่มี
<laughs> วิ่งมากันสองคน ระเบิด
เนี่ยไหนๆกูสงสัย มึงไม่ให้
นั่นตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ย่อ
อ๋อเอาไปใส่ในนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วก็
อุ้ย
ขันไง
ไปวิ่งเดี๋ยวกูวิ่งแล้วมึงไปนั่น
เฮ้ยเฮียเฮ้ยมีประโยชน์มากเลยเฮ้ย
คัน โย วิ่งออก
อ้าวแม่งเฮ้ยถอย
ด้านหลังวิ่ง
เอาไม่หายไปเลย
ก่อน ร้อยแม่งยืนเนี่ย
วิ่ง
ไม่หายไปเลย หายไปในความมืด
แล้วทำไม
แล้วระเบิดมันมาอยู่ฝั่งเนี้ยมารวมไปก่อนกด
ตรงนี้เหรอ กดตรงนี้อ้าว
โอ้ว่าน่าจะเจอของจริงทางนี้แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทำไมมันหล
ไม่เมดเลย
อดไฟแตกอ่ะ
ไซเลยกูไซเลย
มืดกว่าเดิมอีก
เฮ้ย
วิ่งตรงเลยใช่ไหม เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามันวิ่งมา เฮ้ยทำไมเสียงโกคูเสียงดราก้อนบอล
เฮ้ย น่ากลัวมาก เอ้ย
อ๋อหายไปแล้ว
เดี๋ยวอ้าวแล้วใครตายไหมไม่มีไหม
ยัง
ไอคนที่มันอยู่หน้า
ไม่ทันทำ ยังไม่ทันไปไหนเลยแม่งไล่แล้ว
นั่นดิแล้วทำไงเนี่ย
ใครอยู่หน้าสุดวะตะกี้
กลัวเอง
เอ้ยฆาตกรหัวฟักทองแจ็คโอแลนเทิร์น
สะเลย
กูไม่เห็นตัวเลยอะตะกี้กูวิ่งสุดกำลัง
<laughs> วิ่งหนีเสียหลังวิ่งหนี
ทำไมคิดชีวิต แต่หลัง ระวังนะระวังหลังนะดูหลังด้วย
เฮ้ยได้เสียงเหมือนน้ำหยดว่ะ
โอ้ยเสียงไฟตก
เฮ้ย
หรือว่า
อะไร เดี๋ยว
โอ้หนักกว่าเดิมอีกแม่งทางอย่างนี้
อุ้ยทำไมมันเป็นทางนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ ข้างล่างเหมือน
เฮ้ยอะไร
ไอ้ดิว
เป็นเหวอ่ะ
ด้านหน้า
มองข้างหน้าไปนะไอ้คอยส่องหลังกูเตรียม
ฮะ
โอเค
วิ่ง
ไอ้เหี้ยใครเป็นใครเนี่ย
เคยได้หลัง
<laughs> รวมกันเราอยู่
อยู่ด้วยกันก็ตายเหมือนกันนะเหี้ยไม่ก็ตายเหมือนกัน เฮ้ยได้ยินเสียงไอ้ดอน
เฮ้ย
เจอจอห์นซีน่า
จอนที่อะไรกูตายแล้วดีนะกูเกิดใหม่แม่งกลับมาเกิดตรงนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรไกลอ่ะ
เหี้ยอยู่ เกิด
กูหลบกลวยกูหลบกลวย
<laughs> รวมกันเราอยู่
แล้วก็ต้องวิ่งไปหาแถวนั้นอีกโคตรไกล
โคตรไกลเลย
มึงให้กูเกิดใกล้ๆก็ได้ เออ
ลองแล้ว
ไม่ อ๋อ
<laughs> หรือว่านั่งมันช่วยหลบผีเหรอ
เดี๋ยวลึกคุณไม่ตันเดี๋ยวตาย
<laughs> แล้วเดนคือแม่งจะมาทางไหนก็ได้นั่นเนี่ย
หายละ
แม่ง ไปไหน
นู่น
เดินจะหนาเดินจะหนาเดินจะหนา วิ่งสุดชีวิตวิ่งสุดชีวิต
วิ่งไม่ดูหลังวิ่งไม่ดูหลัง
จะวิ่งให้ตายอ่ะเหี้ยตายเลย
ให้ตายจริงกูว่ามึงจะรอดตามกูฮะไม่หันไปจริงให้ล้มแล้ว
ไม่น่ารอดละ จะเอ๋เลย
ได้
ไม่ได้หน้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนนี้ไอ้อยู่ใกล้ๆกันนะ
ถ่ายแบบนั่งเลยนั่งเลย เฮ้ยกลัวทางไหนก่อน
อยู่ขวาดิวมาเลยเรามา
ทางไหนวะไอ้เหี้ย เก็บ stamina ก่อน
ไอ้คุณอยู่ทางนั้นไม่ใช่เหรอ
เก็บ stamina ก่อน
อุ้ยสัตว์มัน
ทำไมค่อยๆเดินแม่งค่อยๆขาวขึ้นวะ
ทำไมของกูมืดลงวะไอ้เหี้ยแม่งเน็ตช้า
เอ้า ไม่ใช่ทางนี้นี่ไอ้เหี้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
โอ้ย เอ้า ชิบหายแล้วเอาไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
หาย
ทางนี้นี่หว่า
วะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากู
เติม
เอ้ยถอยถอยถอย
เขาไม่มีวันเก่งไหมเอ็น
เอ้ยมันถามมาเหี้ยมันหันกลับมาโหล
ไอ้ลังหนีก่อนลัง
นี่มาทางนี้มาทางนี้
โอเค
แยกมาทางนี้
แม่งกูเกือบแม่งเข้าวิ่งกลับไปที่เดิมอะ
เฮ้ย
ไอ้ดอนถอยถอย เอ้ยถอยถอยกูเลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้
ไปไหนอะ ไปฝั่งไหนไปฝั่งไหน <laughs> วิ่งได้หมดเลย
มองไม่เห็น
แม่งมาทางนี้กันหมดเลย
ตายตายตาย
ไปได้ไหม
stamina กูหมด stamina
<laughs> หมดแรงหมดแรงอุ้ยเลาะอุ้ยถ้าอยู่ในนี้มันไม่เข้ามาเหรอ
รอด
เนี่ย
ไม่ไอ้เหี้ยไม่พวกกูรอดเองอ่ะนี่ทางนี้
ไอ้เหี้ย โชคช่วยชิบหายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ้านใครเนี่ย
นี่เหรอ
เออ
บ้านใครมาแคมปิ้งตรงนี้น่ะ
กูไม่รู้ กูเดิน
อะไรอ่ะ
ไปไหนอะ
Gate
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
คอนเพนอล
โอ้กูเปิดหมดแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นทางการอะไรไม่รู้
คืออะไรอ่ะ แม่งสันได้กดเปิดมันเลย
เฮ้ยทำไมกูเข้าไปไม่ได้อ่ะ
เอาเฮ้ย
อ๋อกูปิดอ๋อมันเอาไว้หลบผีได้
เอาเปิดเงี้ย
นี่โอ้ยเปิดดิไอ้สัตว์เปิดดิ
เปิด เงี้ย
อันไหน
อ๋อไอ้คอยตรงนี้มันเป็นห้องควบคุมประตูเว้ย
ปิดวะ ลองปิดดิ
ถ้าสมมุติเปิดประตู ไม่ดิเปิดก่อน <laughs> ไม่ใช่กู
อ๋อ
เออรวมกันเราอยู่
โอเคแล้วก็เอาเป็นว่า EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไปเตรียมปิดประตูเดี๋ยวกูไปรอ
ฮะ
อยากเล่นแล้วพี่เล่นแล้ว
เดี๋ยวสั
<laughs>
เออลอง
กพักมาไม่เข้ามาแม่งปิดขังกูเองนะ
เฮ้ยไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม ไปสองคนไอ้ดิวดิวดิวนะ
โอเค <laughs> กูเลียว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดอนดอนดอนไอ้ดิวปิดปิดปิด
แม่งขี้โกยก็ด้วยกันอีก
เออแต่ แม่งพอเจอบ้าน safe zone ปุ๊บ
ขี้โกยอยู่ 3คน
ปิดบ้านเลย
ไอ้ตรงนี้มันไปได้ไหมมันไปได้อีกไหมอ่ะเอ้ยทางนี้มีอีกอยู่นี่
ไหน วิ่งไปได้นะหวะ
นี่ สรุปแม่งวิ่ง
ไอ้
นี่ไข
มาอีกฝั่ง
ดิวไขดิ
มึงไขดินนท์ แต่มึงกลับมาก่อนนี้ยังไหม
ตรงไหนอ่ะ โอเค
งัดงัด
เย้ยกูเสียวข้างหลังอ่ะ
ไม่เป็นไรตายด้วยกัน
กูดูหลังกูปวดแล้ว
อุ้ยกระจกแตก
เฮ้ย
แล้ว
อะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ยคนตาย
ไออีกแล้วเหรอ
อุ้ย เอ้ยแต่ว่ามันยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ดีเจดอนซ่าเย็ดเป็ดได้อะไรไม่รู้
สับมันต่อ
ตับมันได้ไหม
จ่าให้
เพื่อไว้สู้ฆาตกรนะ
เอออาจจะใช่นะ
ไม่กลัวตัวมันใหญ่กว่าเยอะเลยเหี้ย วิ่งเข้า
พวกกูว่าก็ลุมถีบแม่ง3คนก็ไหวแล้ว
วิ่งเข้าแล้วขังไอ้ดิวเลย
เหลี่ยมเหลี่ยมงานกันไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่ข้างนอกไหม <laughs> ฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เฮ้ยทันไหน รู้ แสงมันไม่ตามเน็ตอะไอ้เหี้ยกูเดินตั้งไกลแล้วนะแสงไม่เพิ่งมา
เฮ้ยนี่ไงทางนี้กูบอกกูเจอห้องแลบ
เฮ้ย ไหน กลับไปหาแม่งก่อน เกมดี
กูจะขวาลอยได้ รอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
<laughs> น้ำตกโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายเลยแหละ
สวัสดีครับ
มึงเห็น <laughs> กงเล่ากันไหนอ่ะ
เอ้ยเจอไหม
สวย
สวยสวยสวย
โอเคเหมือนนั่นไงตามที่กูคิดเหมือนมันจะต้องเอาไปต่อเป็น
ได้อันเดียวเหรอหรือว่าอะไร
มันมี5 อันมันมี5อัน
สะพาน
โอเคพี่
โอเคหาไหมหาไหม
ลองเอาไม้ไปตั้งก่อนนะ
เฮ้ย
นี่ไงต่อได้
เปิดไงอ่ะเฮ้ยอ้าว
เอาเฮ้ยขังกูทำเหี้ยอะไร
อ๋อ
ไม้จะเปิดไง
เฮ้ยกูว่าอยู่กูไป
เอาแล้วเราต้อง อ๋อ
ต่ออ่ะ
มันต้องหาไม้มาเพิ่มอีก4 อันป่ะผมดูในแมปดิด้านขวา
เฮียเป็นกูแม่งกระโดดไปตั้งนานละเฮ้ย
เนี่ยตะกี้กูใส่ของด้านซ้ายไปแม่ง
คอย <laughs> คอยมึงดูหลังกัน
เฮ้ยมันกลับมาก่อน
อ๋อเหรอ
<laughs> กลับมาเปิดให้กูก่อนเออ
เฮ้ยมันมามันอยู่ใกล้ๆ อุ๊ยมึงจะลากมาไหมกูวิ่ง ปิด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 
รอกูด้วย เดี๋ยว
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยกูได้เสียง
ไปก่อน ไปก่อนเอ้ยขี้กลัวมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพูดดิ รอแป๊บนึง
หัวยุบหัวยุบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
โง่ละโง่ละ
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ไม่ต้องหอบแรงขนาดนั้นก็ได้กูรู้แล้วว่าเหนื่อย
โอเค นั่งพักก่อน
เดี๋ยวแล้วว่าได้ไหม
หน้าของพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าผีแม่งมาแม่งหลอกพวกกูสองคนได้เลย
หลอกกู เดี๋ยวกูลากมาเดี๋ยวกูลากมา
เดี๋ยว
ช่วยปิดหน่อยปิดหน่อยเอ้ยมือปิดโอ้ เอาหน้า คืนได้
ขอเอาคืนแล้วกันนะ
นั่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อีกคนนึงแม่งเดินไปปิดประตูอีกคนนึงแม่งนั่งมอง
มันอยู่ทางข้างหน้าประตู
นี่มันอยู่ด้านนอก
นั่ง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 เอ้า
อ้าววิ่งไล่ไปไหนวะ
อะไรของมัน
วิ่งต่อดิ
ไป เฮ้ยลองนะ
อ้าว
เย่แล้วไงอ่ะอ๋อมีต้องใช้นี่หรอ
โอ้
มึงฟัง
เปิด
หาว่ะไอ้เหี้ย
อยู่ไหมเนี่ย
จริง
ไม่ฟังไม่ฟังตั้งแต่มึงพูดเหี้ย
แม่งเดินเข้าไปเลย
เฮ้ย
มึง
เฮ้ยอ๋อขึ้น
มันอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
<laughs> ลงมาก่อนลงมาก่อนเอา
อยู่ไหน ทำไมตะแกรงเหล็กมันเป็นอย่างนี้
เอา เอา
โดเรมอน
อุ้ย ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> กระโดดลงมาแบบช้าๆเดี๋ยว
กูนั่งตาม เฮ้ยเอาบอสตัวใหม่เหรอ
แมงมุมเหรอ ตัวอะไรอ่ะ
บอสตัวใหม่
แมงมุมแมงมุมแอบ เอาไว้เอา
อ้าว
อย่ากูกำลังเตรียมวิ่งเลย
หลอกให้เสียวเลี้ยวกลับ
เอ้ยแมงมุม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงเนี้ย
เอา
เดี๋ยวมึงแม่งวิ่งไวกว่าพวกกูเป้าหมายก็คือให้คิดหาทางออกว่าจะผ่าน
ไอ้ไงอ่ะ
ไอ้แมงมุมพิษแล้วก็กับใยพวกมันยังไง
มันให้ปั่นเครื่องปั่นไฟหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยมันพวกเราต้องไปทางนี้แล้วอ่ะแต่มันได้เวลาที่พวกเราตั้งใจถึงอะ
พูดงี้พวกกูวิ่งกลับเลยเฮีย
ทำไม แม่งกูวิ่งสวนเลยไอ้เฮียกูตาย
อ่ะกูรอที่มึงเกิดเลย
ตอนเล่น
<laughs> สัตว์ตกใจหมด
พวกกูเป็น
แม่งจูบหัว
เดี๋ยวเอามาดิวเอามาแม่มึง เหี้ยโคตรบึ้ม
มาเราต้องไปทางนี้แล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งตามแม่งนะ
ไม่เอาก่อน ไม่หายไปในความมืด
อ่ะรอเอ้ยแต่มันไม่ตามพวกมันไม่ตามกูอะ
ก็มันไม่เห็นไงเอามึงเลี้ยวไปไหนวะมึงไปตรงนี้เสียงอะไรจอกแจ๊กจอกแจ๊กวะ
มันกำลังกินข้าวอยู่อะ ไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ็บเลย แม่งมีอีกตัวนึง
ตีตูด
ตูดแม่ง <laughs> หน้าจอ <laughs> หน้าจอทำเร็วดิเร็วเร็ว เอาตายเลย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ผมสวน มันเข้ามาแล้วดอน
สวัสดีครับ
อะไร นั่งได้เหรอเร็วได้เหรอ
เออไม่ตายไม่ตายไม่ตายเชื่อกู
เออ ไม่ตายเชื่อกู
ลองกด
ไม่คิดจะไปช่วยเขาเลยเหรอกดนี่กดตรงนี้ไหม
ไม่รู้ไอ้อยากกดไปก่อนเนี่ย
เอา แล้วไง
นี่ไงมันปั่นจริงด้วย
ไหนโอ้ยขี้เหรอ
น่าจะ
อ้าว ไหนอะ
แล้วก็จากนั้นก็ถ่ายออกมา
ไม่มีอะไรย้อยลงมาเลย
แล้วก็ขยันลงมา
เอา เอา เปิดหาพ่อมึง
อ๋อ อ๋อมึงจะเลยหาพ่อมึง
<laughs> ร้านดิร้านดิ
นี่ไงได้มาแล้วนี่
เหมือนขี้เลยอ่ะ
นี่มึงเห็นในแก้วนี้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เออ
เอาส่วนผสมไปทำอะไรทำอะไรอ่ะ
เหมือน มาแตะโอ้ยโอ้ยมาแตะยายตรงเนี้ยมาแตะยายตรงนี้ นี่นี่ถอยถอยถอยมันบอกให้
ผสม วะ
stand back อ่ะ
อ๋อโอ้ยเอา
เขาบอกอยู่ให้ถอยออกมา ไอ้เหี้ยหมอบเลย
เหลือแค่เปิดไฟ เปิดไฟแล้ว
stand by
เปิดไฟแล้ว เอ้าเสียงอะไรอ่ะ
เอาเปิดไฟแล้ว เอาครบหมดแล้วเราต้องทำไงต่อ
เหี้ยตกใจแมงมุมไหม มาจากไหน ไม่รู้
เออ
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเริ่มเรืองแสงอ่ะ
มันจะระเบิดไหมเนี่ย
หรือว่ามันจะฆ่าแมงมุม
หรือตัวใหญ่ออกล่าวะ
อ๋อตัวใหญ่หายอ่ะ เอางั้นกูมาเอาขวานไอ้กูมาเอาเนี่ยที่ขุดได้ชิวเลยอ่ะ มันต้องเอาไปขุดอะไรอ่ะ
อ๋อไม่
อ๋อผ่านนี่ผ่านมัน ขยับขยับ
ซิกแซกซิกแซก
เกิดที่อะไรบ้างเนี่ย
<laughs> อุ้ย ไอ้เหี้ยมีศพตรงนี้นะอ๋อนี่ไงขุดตรงนี้ขุดตรงนี้ ไม่ครับไม่ครับ
นี่
กูกำลังขุดแร่อยู่
พูดตรงไหนวะ
โอเค นี่ถ้าเดินไปตรงนี้มันจะเป็นอะไรไหม
เอาเนี่ย ไปดิเดี๋ยวกูช่วยดูให้อ๋อ
ผมว่าไอ้อะ
เดี๋ยว
กูเดินมาคนเดียว
เฮ้ยทำไมแม่งไอ้เหี้ยมีหลายทางอย่างวะ
เหมือนจะเจอกับไอ้เหี้ยแจ็คโอเรนเทนนั่นแหละ
<laughs> นั่นดิบรรยากาศคล้ายกัน
เหี้ยแจ็คปาโพแทนเลยเหี้ย
เอ้าเอาเข้ามาล่องอะไรน่ะ
กล่าวว่าจะมา
รถไฟ
เอ้า
เอาที่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยมึงยังไม่จบอีกเหรอสัตว์
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอะ โอ้ย
ได้นะระเบิด
หินอะไรร่วงลงมาแม่งขี้
ใครพาเหี้ยอะไรอย่างนั้นบนวะ ขี้ใคร
ใครแม่งขี้ใครขี้ยักษ์ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมี pattern ดิว่ามันต้องลงมาแน่นอน
ลงทางไหน
แล้วก็วิ่งไปเลยแล้วกันนะ
โคตรเก่งโคตร smart แอคอาร์ smart ฮามาชิโตโยต้า
อะไร
มิตซูบิชิ
ไปไหน
สถานีรถไฟ
ไปไหน
ไปย่านนิรันดร์ รถไฟ เอ้าไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวอันนั้นดาบพิฆาตอสูรละทำไมมันเขียนว่า good ending นะแสดงว่าต้องมี bad ending ด้วยดิ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ก็พอเรา ตอนเนี้ยอุ้ย
เอ้าเหมือนพวกเราเป็น
เย็ด
bad ending
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
สถานีรถไฟ
ไอ้คอยมึง good ending เหรอ
นะ เออ
ใช่เหรอ
ไอ้ดิวมึง good ending เหรอ
เดี๋ยวไปนึงขอดูก่อนกูกำลังเข้า cutscene อยู่ นี่ครับเราก็ได้จบกันแบบสวยงามเออเฮียคอยเป็น
ไป
good ending
ไม่งกลายเป็น bad ending เลยกูอยู่นอกรถไฟ
อ๋อ
มีคนไม่สมประกอบคนหนึ่ง
โอ้โหแม่ง
เหี้ย
อ่ะ
เหี้ยเลย
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ย ดีแล้วที่กูเล่นไม่จบตอนนั้น